สวัสดีค่ะ มาทำแพทเทิร์นเสื้อง่ายๆกันค่ะ วิธีสร้างแบบเสื้อมาตรฐานและก็แขนเสื้อมาตรฐานง่ายๆ ซึ่งทำตามคำขอของ FC นะคะ ขอมาให้อธิบายแบบง่ายๆที่สุด ซึ่งก็จะสมมุติที่ไซส์ L นะคะ ให้วัดรอบอกของผู้สวมใส่ให้พอดี ยาวหน้ายาวหลัง ตะเข็บไหล่บ่าหน้าบ่าหลัง รักแร้ แล้วก็ทำตามแบบที่บอกเลยค่ะ เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ จากด้านบนสุดให้วัดลงมา 10 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้า 2 เซนติเมตร ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็จากจุดนี้วัดเข้า 2 เซนติเมตร จะเป็นจุดกระดุมนะคะ ตีเส้นลงมาประมาณ 65 เซนติเมตร ในส่วนของรอบคอไซส์ L ก็จะอยู่ที่ 37 เซนติเมตร ซึ่งจะคิดง่ายๆนะคะ คอกว้างคอลึกจะใช้ที่ 7 เซนติเมตร วัดออกมาเลยค่ะ 7 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 7 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 7 เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ จุดนี้ 7 เซนติเมตร ให้แบ่งครึ่ง ตีเส้นใหม่นะคะ จะได้เห็นเส้นชัด แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดยาวหน้า 34 เซนติเมตร ก็วัดลงมาค่ะ 34 เซนติเมตร จะทำเชื่อมต่อกับชิ้นหลังเลยนะคะ 34 เซนติเมตร ตีเส้นยาวออกมาเลยค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ถึงเส้นยาวหน้าให้แบ่งครึ่ง ก็จะได้เท่ากับ 17 เซนติเมตร ตีเส้นออกมาเลยค่ะ แล้วก็จากเส้นเอวก็วัดลงไป 20 เซนติเมตร จะเป็นสะโพกบนสะโพกล่าง ตีเส้นออกมาเลยค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นอก รอบอก 95 ให้บวกเผื่อหลวม 14 เซนติเมตร แล้วก็หารด้วย 4 หารได้เท่าไหร่ก็ให้บวกอีก 1 เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ 28.25 จากจุดนี้นะคะ ก็วัดมา 28.25 ด้านนี้ก็ 28.25 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้ก็แบ่งครึ่ง 3 ครึ่ง ก็ติดเส้นออกมานะคะ แล้วก็เส้นไหล่คือเส้นนี้นะคะ ไหล่กว้าง 42 เซนติเมตร ก็ให้หารด้วย 2 จากจุดนี้ก็วัดมา 21 เซนติเมตร จากเส้นนี้ ก็ติดเส้นเป็น ตะเข็บไหล่ ระหว่างคอลึกกับเส้นอกก็ให้แบ่งครึ่ง ก็จะเป็นเส้นบาหน้า บาหน้า 36 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 18 เซนติเมตร ก็ตีเส้นออกมาให้ได้ 18 เซนติเมตร แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ แต่งเส้นรักแร้ให้สวยงามค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ จากจุดนี้ก็วัดออกมาสัก 1 ไม้บรรทัดนะคะ จากเส้นบนก็ตีเส้นยาวลงไปเลยค่ะ ส่วนของชิ้นหลังรอบอกก็เท่ากับ 95 บวก 14 หารด้วย 4 ได้เท่าไหร่ก็ให้ลบ 1 นะคะ ก็จะเท่ากับ 26.25 ก็วัดออกมาเลยค่ะ 26.25 ตีเส้นเป็นกรอบก่อนค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นอก เส้นเอว เส้นสะโพก ในส่วนของยาวหลัง 40 เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะ ให้วัดขึ้นไป 40 เซนติเมตร จากเส้นเอวก็วัดขึ้นไปนะคะ 40 เซนติเมตร เป็นเส้นยาวหลัง กรอบคอกว้างเท่ากับชิ้นหน้าก็คือ 7 เซนติเมตร ติดเส้นออกไปเลยค่ะ 7 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ ให้วัดขึ้น 2 เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ จากเส้นนี้ก็จะเท่ากับในจุดนี้ด้วยนะคะ ก็วัดขึ้นมา 3 ครึ่ง ตีเส้นเทียบกัน เส้นจะตรงกันนะคะ แล้วก็ในส่วนชิ้นหน้าวัดดูนะคะ ตะเข็บไหล่ได้กี่เซนติเมตร ตะเข็บไหล่ 14 ครึ่ง ชิ้นหลังก็วัดออกมานะคะ จากจุดนี้ 14 ครึ่ง ตีเส้นเลยค่ะ ในส่วนของบ่าหลัง เส้นบ่าหลังก็จะตรงกับชิ้นหน้านะคะ ตีเส้นให้ตรงกับชิ้นหน้าค่ะ ในส่วนของบ่าหลัง 38 เซนติเมตร แล้วก็หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 19 เซนติเมตร คือจุดนี้นะคะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ ในส่วนของเส้นเอว ถ้าสมมุติว่าจะเก็บเอวนะคะ ก็เก็บเอว 2 เซนติเมตร ขยายเส้นสะโพก 2 เซนติเมตร ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ เก็บเอว 2 เซนติเมตร ขยายสะโพกออกมาอีก 2 เซนติเมตร จากจุดรักแร้ก็ตีเส้นเชื่อมกัน ซึ่งก็เป็นแพทเทิร์นแม่แบบมาตรฐานนะคะ ซึ่งถ้าใครต้องการไปทำเสื้อตัวหลวม ซึ่งสามารถไปดัดแปลงทำเสื้อตัวหลวม เสื้อคอกลม เสื้อเชิ้ต เสื้อฮาวายก็ได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าจะทำเสื้อคอกลมก็ต้องขยายคอหน้าลึก คอหลังลึกเส้นข้างคอเอานะคะ หรือว่าคอเชิ้ตคอฮาวายก็ต้องขยายคอก่อนค่ะ ในส่วนของรอบอกรอบเอวรอบสะโพกก็ใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งในส่วนของตะเข็บไหล่ถ้าของใครมองว่ามันห้อยไปนะคะ ก็สามารถดัดแปลงได้เหมือนกันค่ะ เอาขึ้นมาอีก สมมติว่าเก็บเข้าอีกครึ่งเซนติเมตร ก็โค้งรักแร้ใหม่ค่ะ เมื่อทำเสร็จวัดรอบอกได้ 43 นิ้วค่ะ ซึ่งถ้าใครต้องการบวกมากกว่า 14 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ อาจจะ 16 18 20 ค่ะ แล้วก็วัดรอบรักแร้ดูนะคะ ก็จะอยู่ที่ 52 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเวลานำไปทำตัวเสื้อนะคะ ในส่วนของชิ้นหน้า จากจุดนี้นะคะ ปลายตะเข็บไหล่ก็ให้ปรับลงสัก1 เซนติเมตร ตีเส้นใหม่ ส่วนชิ้นหลังก็ปรับขึ้น 1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ เสื้อจะได้ไม่หงายหลังค่ะ แล้วก็วัดดูค่ะ จะไปทำแขนเสื้อกันค่ะ ก็วัดได้ประมาณ 52 เซนติเมตร แล้วก็ไปทำแขนเสื้อกันค่ะ ต่อไปก็มาทำแขนเสื้อกันค่ะ ซึ่งเป็นแขนเสื้อที่สวมใส่สบายๆนะคะ ให้ตีเส้น 40 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง 20 เซนติเมตร ความยาวของแขนเสื้อกำหนดที่ 22 เซนติเมตร ตีเส้นเป็นกรอบก่อนนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางแขน ให้วัดลงมา 15.5 จะเป็นท้องแขนลึกนะคะ 15.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากหัวแขนตีเส้นทะแยงมุมเลยค่ะ แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน จะเป็นแขนด้านหน้า แขนด้านหลัง แขนด้านหลังก็แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ชิ้นหน้าส่วนแรกวัดขึ้น 1.5 ส่วนนี้วัดลง1เซนติเมตร ชิ้นหลังส่วนแรกวัดขึ้น2เซนติเมตร ส่วนนี้วัดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งนะคะ ส่วนที่1ของชิ้นหน้ากับส่วนที่1ของชิ้นหลัง ใช้ไม้โค้งเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็โค้งเส้นเลยค่ะ โค้งเส้นให้กลืนกัน ปลายแขนวัดเข้าด้านละ2เซนติเมตร แล้วก็วัดรอบแขนดูนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ 53 เซนติเมตรนะคะ ก็จะมากกว่าแพทเทิร์นเสื้อ1เซนติเมตร ซึ่งเวลาประกอบกับหัวแขนก็ใช้วิธีการรีดย่นนะคะ ซึ่งก็จะพอดีค่ะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ